มรดกโลกล้ำเลิศ กำเนิดลายสือไทย เล่นไฟลอยกระทง ดำรงพุทธศาสนา งามตาผ้าตีนจก สังคโลกทองโบราณ สการแม่ย่าพ่อขุน รุ่งอรุณแห่งความสุข สำนักงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย
นางระพีพรรณ รัตนบริหาร สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุโขทัย และนายเอกยุทธ ศิริบุตร นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าตรวจประเมินกิจกรรมสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2564 จำนวน 6 แห่ง ได้แก่ 1 โรงเรียนบ้านนาเชิงคีรี 2 โรงเรียนบ้านห้วยไค้ 3 โรงเรียนเมืองเชลียง 4 โรงเรียนท่าชัยวิทยา 5 โรงเรียนบ้านท่าชัย และ 6 วิทยาลัยสารพัดช่างสุโขทัย เพื่อเป็นการตระหนักถึงด้านความปลอดภัยและส่งเสริมให้มีการดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา รวมทั้งเป็นการรณรงค์สร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยในการศึกษา ซึ่งจะทำให้นักเรียนนักศึกษาที่จะเป็นกำลังแรงงานที่สำคัญ และเข้าสู่ตลาดแรงงานในอนาคตมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง สามารถนำความรู้ไปใช้เป็นแนวทางปฏิบัติงาน ให้เกิดความปลอดภัยในการทำงาน มอบหมายให้นางฐิติรัตน์ โพธิ์กลาง นักวิชาการชำนาญการ ร่วมการประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสุโขทัย ประจำเดือนมิถุนายน 2564 ครั้งที่ 6 พ.ศ. 2564 และเวลา 13 นาฬิกา ร่วมการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนการทำงานของศูนย์ปฏิบัติการป้องกันการค้ามนุษย์ ด้านแรงงานจังหวัดสุโขทัย ประจำเดือนมิถุนายน 2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดสุโขทัย โดยมีหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน
กสรรวมใจเติมสุขคลายทุกข์ประชาชน กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน